ก็เรียนท่าน ประธานกลุ่ม ส่งเสริมประสิทธิภาพการศึกษานาเยีย ท่านศึกษานิเทศท่านผู้บริหาร และก็คณะครูวิชาการนะคะกลุ่มนาเยียศึกษาทุกท่าน นะคะ สำหรับดิฉันนะคะนางชฎมรภูทองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาดี วันนี้ก็ได้นำเสนอในเรื่องของ การพัฒนาของโรงเรียนบ้านนาดีในรอบที่สองนะคะ สำหรับโรงเรียนบ้านนาดีนะคะ ในด้านของการพัฒนาตนเองนะคะ ทางโรงเรียนบ้านนาดีก็ให้ ขออนุญาตนะคะ เอาเอาเอาจอเล็กลง จอนี้ สำหรับการพัฒนาตนเองนะคะประเด็นการพัฒนาตนเองก็คือในด้านของการใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาด้านของดิจิทัลนะคะในการ ดูแลระบบการช่วยเหลือนักเรียนในด้านของสุขสุขภาวะที่ดีนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะของโรงเรียนบ้านนาดีนะคะก็จะมีการจัดการเรียนการสอนนะคะ เป็นช่วงๆนะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ เราก็จัดตาม บริบท ของชุมชนที่เรา อยู่นะคะก็คือในช่วงที่ชุมชนมีผู้ติดเชื้อเราก็จะ เปิดการสอนในรูปแบบของ on hand นะคะโดยนักเรียนมารับไปงานนะคะแล้วก็ ไปทำที่บ้านนะคะส่วนนักเรียนที่กักตัวนะคะที่ไม่สะดวกคุณครูนะคะประจำชั้นก็ได้นำใบงานไปให้นักเรียนที่บ้านนะคะ สำหรับในด้านของการพัฒนาบริบทของโรงเรียนในช่วงที่ เด็กเรียน on hand นะคะโรงเรียนก็มีการพัฒนาบริบทไม่ว่าจะเป็นด้านของอาคารสถานที่นะคะให้น่าอยู่น่าเรียนนะคะเนื่องจากว่าเมื่อนักเรียนมารับไปงานนะคะแล้วนะคะคุณครู ก็ ค่อนข้างว่างนะคะก็เลยหางานให้คุณครูทำนิดนึงนะคะไม่ใช่การทำงานนะคะถือว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจในการพัฒนาโรงเรียนให้ สวยงามนะคะ ส่วนใหญ่นาดีก็จะเน้นเรื่องของการพัฒนาบริบทเป็นส่วนใหญ่นะคะ และก็ผลงานของเด็กนะคะ ส่วนใหญ่นักเรียนก็จะมีส่วนร่วมในการทำนะคะ ในช่วงที่นักเรียนนะคะไม่ได้มาเรียนบางคุณนะคะที่เขาไม่สามารถที่จะ ใช้ไม่มีเทคโนโลยีในการเรียนนะคะ on hand นะคะ ออนไลน์ด้วย เด็กก็จะมา ที่โรงเรียนนะคะคุณครูก็ให้ช่วยงานเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ได้สอนในเรื่องของการทำใบงาน ควบคู่ไปด้วยนะคะ ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาทางโรงเรียนก็ได้งบในการซ่อมแซมนะคะ แล้วก็มีงบ บริจาคนะคะ ก็ทำถนนทางเดินเข้า โรงเรียนนะคะ เพราะว่าเดิมทีนี้เป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ ในการพัฒนาบริบทเช่นกันนะคะ ก็จะเน้นเน้นไป ที่ จุดเข้าค่ายลูกเสือนะคะ บริเวณป่าข้างหลังนะคะ เมื่อรอบที่แล้วนี้นา ดีนะคะ ก็ได้แจ้งให้ทราบว่าจะมีการ จัดถางป่าด้านหลังตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ เข้าค่ายลูกเสือได้นะคะ แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนื่องจากทราบจากท่านผอ.อนนุงนะคะโรงเรียนบ้านนาดูนะคะว่ามีเด็กชาย ที่บ้านเขาเกิดอัคคีภัยนะคะ โรงเรียนบ้านนาดีก็ไปร่วมบริจาคด้วยเช่นกันนะคะ การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาเราก็ส่งเสริมอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีการจัดทำ พี แอล ซี ร่วมกันนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นการเตรียม เด็กนักเรียนนะคะ ในด้านของ เอ็น ที และ อาร์ ที นะคะ ก็ไปให้กำลังใจแล้วก็ไปทดสอบ นักเรียน ทั้งป หนึ่ง และก็ป สาม ร่วมกับคุณครูประจำชั้นด้วยค่ะ สำหรับนะคะในช่วงนี้ผลิตผลผลิตภัณฑ์ที่ นาดีได้ทำนะคะ ผ่านมาตอนนี้ก็จำหน่ายจะหมดแล้วนะคะ ก็คือข้าวโพดหวานกับข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะ นวัตกรรมเล็งมาที่การปลูกผักปลอดสารพิษนะคะ ของเด็กนักเรียนมัธยมนะคะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมหนึ่งที่ของทางมัธยมได้สนับสนุนนะคะ ทาง บ้านนาดีนะคะ ก็คงจะให้ทางฝ่ายวิชาการนะคะ คุณครูบางออนนะคะ ได้พูดถึงเกี่ยวกับนวัตกรรมของนักเรียนที่จะนำมา ต่อยอดให้เกิดประโยชน์กับเด็กนักเรียนค่ะ เรียนเชิญคุณครูบางออนค่ะ
วิดีโอต่อเชียร์ ขอปิดยัง
พอเอาปิดแล้วค่ะพี่เอาแชร์ได้เลย
นี่ได้เนาะ ค่ะ
ขออนุญาตนะคะคุณครูบังออนแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อ่าพอดีว่า
โอเคค่ะ
อ่าคุณครูบังออนปิดก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ
อ๋อ
พอดีว่าทางโรงเรียนเราก็มีการสนับสนุนให้กับคุณครูได้
อืม
อ่าส่งเสริมนักเรียนนะคะ
Stop share
ก็ขออนุญาตเสนอนิดนึงนะคะ
ไหนครูขอดูหน่อย
อันนี้เป็นความ
อ่านว่าอะไรน่ะอ่านว่าอะไร
ในช่วงของการ
กระเทียมกับพริกแล้วตำ
สำรองนะคะ
ยังไงต่อแล้วไงต่อ
แล้วก็
ประเทศประเทศเราตำ
ใส่มะไม่ไม่มีมะเขือ
มามาเนี่ยมะละกอมาแล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ บ่มีอันบ่มีมีดสานบักนาว
เออบาทมันไม่มีเรียกหรือแปด
เจ็ด
อันนี้เป็นลักษณะย่อยๆนะคะก็คือของเด็กชายอภินันท์นะคะซีดีน้องโตโต้นะคะก็ถือว่าเป็นผลงานของคุณครู ได้นำไปลง นะคะ TikTok นะคะเผอิญว่ามีคนติดตามแล้วก็ทาง สถานีโทรทัศน์ก็สนใจนะคะก็ ก็ถือว่าเป็นอีกขั้นหนึ่งนะคะในการโปรโมทโรงเรียนนะคะ เรียนเชิญคุณบังออนต่อเลยค่ะ
Share screen ไหม
เชียเชียเชียงไหนเชียง
อืม มีซาวไหมคะเดี๋ยวมีคลิป
ไม่มี ไม่มี
โอเคค่ะ เพื่อจะเปิดไปแบบอันนั้นแบบใหญ่ไหม
ใหญ่ อ่ะ
ใช่
ไม่เห็นเลย อ๋อได้แล้วค่ะ
เปิดเปิดเสียงเรียงเปิดเสียงอะไร
ค่ะขอ ขออนุญาต นำเรียนในเรื่องของการนำนวัตกรรมลงสู่การปฏิบัติของโรงเรียนบ้านนาดีนะคะ ในส่วนของการนำนวัตกรรมจากกลุ่มนะคะ เพื่อลงมานำมาใช้ในโรงเรียนบ้านนาดีนะคะหลังจากที่ วิชาการกลุ่มได้ส่งในเรื่องของนวัตกรรมมาแล้วนะคะทางโรงเรียนบ้านนาดีก็ได้ประชุมครูวิชาการในแต่ละสายชั้นเพื่อวางแผนแล้วก็ ในเรื่องของการนำนวัตกรรมไปใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำหนดเวลาว่าเราจะใช้เวลาไหนนะคะแล้วก็ศึกษาคู่มือเพื่อที่จะนำไปใช้ใน นำนวัตกรรมไปใช้นะคะ แล้วหลังจากนั้นคุณครูแต่ละสายชั้นนะคะก็ได้นำนวัตกรรม ที่ทางกลุ่มส่งเสริมประสิทธิภาพการศึกษานาเยียได้ส่งมานะคะซึ่งศึกษาคู่มือแล้วในแต่ละสายชั้นก็ได้นำไปใช้ ซึ่ง ในการนำไปใช้นะคะในระดับปฐมวัยนะคะ ก็คุณครูในสายปฐมวัยก็จะดำเนินการในการที่จะ นำนวัตกรรมไปใช้โดย บูรณาการในกิจกรรมของปฐมวัยนะคะ ส่วนในระดับประถมต้น ในส่วนของระดับประถมต้นก็ได้นำกิจกรรม ในในส่วนของนวัตกรรมไปใช้โดยใช้เวลาเรียนในช่วงที่เป็นลดเวลาเรียนในแต่ละวันนะคะ ซึ่งในแต่ละชั้นก็ได้นำไปใช้ ในการนำไปใช้ก็จะมีนักเรียนชั้นป หนึ่ง แล้วก็ผลงานนะคะป หนึ่ง ป สอง ป สาม ที่ได้ใช้มามีผลงานโชว์ที่อยู่บนจอนะคะ ในส่วนของ ในระดับประถมปลายนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดสี่กิจกรรม เราก็ได้กำหนดในการใช้ในช่วงพักเที่ยงด้วยนะคะ เป็นกิจกรรมภาษาอังกฤษ เราจะใช้ในช่วงเวลาพักเที่ยงในช่วงเที่ยงสิบห้านาทีก่อนขึ้นชั้นเรียนนะคะ แล้วในกิจกรรมอื่นๆก็จะเป็นเวลาที่ว่างแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ลดเวลาเรียนเป็นหลักนะคะ สำหรับในสายมัธยมนะคะ ในสายมัธยม จะใช้เวลาในการทำ ใช้นวัตกรรมนะคะ จะเป็นในช่วงเวลาลดเวลาเรียนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็นอกเวลา เหมือนกับวันหยุดแล้ว ทางคุณครูสายมัธยมก็จะ นัดนักเรียนเพื่อที่จะมาใช้นวัตกรรมตรงจุดนี้ด้วยนะคะ โดยที่การใช้นวัตกรรมต่างๆ ก็จะได้ รับการนิเทศติดตามจากท่านผู้บริหารในทุกขั้นตอนนะคะ สำหรับโรงเรียนบ้านนาดีขอนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ